สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับกลับมาพบกันแล้วนะฮะตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะเนี่ยอ่าตรงข่วงประตูท่าแพตรงนี้ก็มีการประดับไฟนี่ฮะโอ้สวยงามมากเลย
ใช
นะครั่บก็เลยแวะมาเก็บบรรยากาศมาฝากแฟนๆกันนะครับเนี่ยดูสิเชียงใหม่ก็สวยแล้วนะเนี่ย
สวยแล้ว
นะครับผมเดี๋ยวพาเดินชมครับผมก็มีเต็มบริเวณลานข่วงประตูท่าแพเนี่ยแหละครับสวยงามมากเลยครับตามไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับนี่เป็นบรรยากาศเนาะนักท่องเที่ยวเยอะมากพี่ทองนี่นะครับก็มีการเอาดวงไฟ แอล อี ดี เล็กๆเนาะมาติดเนี่ยประดับเต็มลานเลยครับผมเดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับ
อ่า
นี่มาตรงนี้พี่ทองมันจะมีคำว่า Happy Birthday ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
Happy New Year นะครับนี่ ตรงนี้เนาะแล้วก็มีต้นคริสต์มาส ประดับไฟสวยๆเลยเนี่ยนะฮะ Happy New Year อันนี้ก็เป็นบริเวณ ด้านหน้าทางเข้าเนาะ
ใช่
เนี่ย นักเที่ยวเยอะมากพี่ตองเขามาถ่ายรูปกันเนาะ
ใช่
วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
เก้าธันวาคม ยี่สิบเก้าสิยี่สิบเก้าธันวานะครับนี่นะครับนี่ต้นคริสต์มาสยักษ์
ยี่สิบเก้าเออ
สวยงามมาก <laughs> โอเคนะครับก็ ตรงนี้ฮะดูฮะ
สวยนะ
เต็มลานเลยพี่ทอง
ใช่สวยมากอ่ะ
นี่เต็มลานเลยนะครับ
เราวิ่งไปถ่ายรูปมาเรียบร้อย
นี่นะครับเมื่อกี้เราก็ถ่ายรูปลงเพจแกงโฮรีวิวไปแล้วนะฮะอันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้แฟนๆชมใน KANGHOH Channel กัน เนี่ยนะครับบรรยากาศปีใหม่ปีนี้เนาะก็คึกคักสุดๆเราเห็นแบบนี้เราก็ดีใจนะครับว่า
ใช่
บรรยากาศเดิมๆกลับมาแล้วนี่ นี่นะครับเป็นบรรยากาศเนาะ วนไปทางนี้นะครับ โอ้ ชมตามคลิปเลยนะครับผมเก็บบรรยากาศมาให้แฟนๆดูกัน นี่ เชียงใหม่ก็สวยไม่แพ้ที่ไหนๆ แล้ววันที่คืนวันที่สามสิบเอ็ดก็จะมีเขาดาวที่นี่เนาะ
ใช่
สามสิบเอ็ดธันวานะครับ เรา ต้องอ้อมไปทางนี้ก่อน <laughs> เดินไม่ได้อ่านี่ก็เป็น บรรยากาศ ประตูท่าแพนะครับหรือประตูอะไรนะพี่ซองประตูเชียงเลือก ที่เราเคยทำคลิปบอกไว้ประวัติของประตูแห่งนี้เนาะ
ใช่
ว่าท่าแพน่ะจริงๆไม่ใช่อยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่อีกที่หนึ่งโอเคตามไปดูที่ในคลิปเก่าๆได้
ไปฟังดู
นะครับเพราะว่ากล่าวประวัติไว้แล้ว นี่พี่ซองตรงนี้เขาสวย
สวยอ่ะ
นะครับ นี่มัน ทั้งทั้งลานตรงนี้เลยเนาะแล้วก็จะมีบริเวณรอบๆที่มีต้นมงต้นไม้เนี่ยเออเขาก็จะแบบไฟ
ประดับไฟ
แล้วก็บริเวณถนนท่าแพก็มีการประดับไฟทั้งเส้นเหมือนกันเนี่ย เรามองเนี่ยฮะบรรยากาศ เออเดี๋ยววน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 ไปดู มุมอื่นเนาะพี่สอง ใครมาเชียงใหม่ช่วงนี้นี่ ฟินแน่นอนครับรับรองความฟิน
อากาศก็เริ่มเย็น
<laughs> ใช่อากาศก็เย็นใช้ได้อยู่ นะครับ สวัสดีครับพี่ป๊อป <laughs> เมื่อกี้เจอพี่ป๊อป พี่ป๊อปปาเปเป้มาถ่ายรูป
อ่ะ
<laughs> นั่นแหละ ไม่ทันเห็น นี่นะครับตรงนี้ก็จัดโดยเทศบาลนครเชียงใหม่เนาะ
ต้องขอบคุณความ
นะ
เทศบาลนครเชียงใหม่นะ
ก็ ขอบคุณ เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับที่เนรมิตบ้านเมืองเราให้สวยงามแบบนี้เนาะ นี่แล้วก็หันมองย้อนกลับไปนะครับ นี่เป็นบริเวณเลย ถ่ายรูปสวยๆเลยนะครับเนี่ย
ดีมากอ่ะ
ดูพี่ทองมีดอกบัวด้วย นี่ สายเซลฟี่นี่ห้ามพลาดทีเดียวครับโอ้มันสวยจริงๆครับแน่ นี่ครับมุมกว้างเนาะ
มัน ด้วยตาตัวเองอะ
แต่นี่นี่มุมนี้ไฮไลท์พี่ซองเราเมื่อกี้เราไม่ได้ดูเลยดูเนี่ย
โอ้
คูเมืองไปดูไปดู สุดยอด
กับไฟอ่ะ
เนี่ยไฟแล้วสะท้อนน้ำเนี่ย นี่เขาทำดีเนาะปีนี้เนาะ เออชอบใจมาก ดู ว้าว ตรงนี้ว้าวกว่าว้าวกว่าเมื่อกี้อีก ดูนะฮะโอ้ เป็นภาพ ไฟนะครับสะท้อนน้ำตรงบริเวณคูเมืองเชียงใหม่สวยงามพี่ซอง คึกคักมากนะครับ เนี่ยฮะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาบรรยากาศ ความสุขนะครับความสุขส่งท้ายปีของจังหวัดเชียงใหม่นะครับบริเวณข่วงประตูท่าแพเนี่ยมาฝากแฟนๆกัน นี่เรามองย้อนกลับไปนะครับ ก็คือเป็นบริเวณ กว้างเลยทีเดียวนะฮะที่ เขาจัดงานโอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยพี่ซองนะครับโอเคแล้วคลิปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะไปสรรหามาให้แฟนๆชมอีกครั้งนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ